อโรคยา ปรมา ลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันพุธวันที่1เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันแรกของเดือนใหม่ และก็วันนี้เป็นวันมีเฮ วันนี้เป็นวัน หวยออก เป็นวันที่จะมีเศรษฐีเกิดขึ้นมาใหม่ในเมืองไทยของเราหลายๆท่าน จะได้ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งกันนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงเวลายามบ่ายของวันนี้ เดี๋ยวเย็นๆนี้ หวยก็คงจะออกมาสำหรับท่านใดที่มีเฮ ได้เป็นเศรษฐีใหม่ก็ดี หรือว่ามีโชคมีลาภไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ดี แอดมินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนั้นๆด้วยนะครับผม แต่สำหรับ บางท่านที่ยังไม่มีเฮ ยังไม่ถึงเวลาของ ท่านเอง ก็เรียกว่าไม่ต้องเสียอกเสียใจ เพราะว่ายังมีอีกหลายๆงวดรออยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับผม ถึงบางท่านอาจจะยังไม่มีเฮก็ถือซะว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเอง เราจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง ชีวิตของเรานั้นยังต้องดำเนินต่อไปนั่นเองนะครับผม เมืองไทยเรานี้ แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นอกจากนั้นบ้านเราเมืองเรานั้นก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง พี่น้อง ชาวไทยชาวพุทธของเรานะครับผม เรียกว่ามีพระพุทธรูป องค์ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ทุกมุมเมืองในประเทศบ้านเรา นอกจากนั้นก็มีพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นี่แหละครับผม ก็จะมาเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยอานุภาพแห่ง พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับผม สำหรับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเราเมืองเรานั้น หนึ่งในหลายๆรูปหลายๆองค์ ก็คือ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ แห่งเมืองหนองคายนั่นเองนะครับผม หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อก็เรียกว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก หลายๆท่านก็จะรำลึกนึกถึงองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อได้ดีนะครับผม เพราะว่าด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนี้ขจรไกลไปทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเองนะครับผมเป็น เรียกว่าศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยชาวพุทธแล้วก็ชาวพี่น้องเมืองหนองคายแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวด้วยนั่นเองนะครับผม ตามตำนานนั้นได้กล่าวว่า องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนี้ ได้สร้างขึ้นในสมัยช่วง ปีพ.ศ. 2105 นะครับผม 2105 ก็เป็นช่วงรัชสมัยของ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่ง เมือง นครเวียงจันทน์นั่นเองนะครับผม ในสมัย ของปี 2105 ยุคสมัยขององค์พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชครองนครเวียงจันทน์นั้น พระภิกษุสงฆ์ที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อในยุคนั้นสมัยนั้น ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือแล้วก็ลงมติว่าจะหล่อพระพุทธรูปขึ้นมาสักองค์หนึ่งที่บ้านน้ำโมง นะครับผม เมื่อตกลงปรงใจมีมติเช่นนั้นนะครับผมเพื่อให้ได้เป็นศูนย์รวม จิตใจของพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ดังนั้น จึงได้ชักชวนบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพี่น้องชาวบ้านชาวเมืองในยุคนั้นล่ะครับผมออก ร่วมจิตร่วมใจกันหา ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงินนะครับผมโลหะที่สำคัญทองเหลืองบ้างละทองแดงบ้างละนะครับผม ซึ่งรวบรวมกันทั้ง อำเภอแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแล้วครับผม บรรดาโลหะที่จะนำมาหลอมรวมสร้างพระพุทธรูป องค์สำคัญนี้ขึ้นมา รวมๆแล้วโลหะทุกประการทุกสิ่งทุกอย่างนี้ น้ำหนักรวม ทั้งหมดได้หนัก1 ตื้อหรือว่าตื้อหนึ่งนั่นเอง คำว่า ตื้อนี้ เป็น มาตราการชั่งตวงวัดของพี่น้อง แบบเป็นโบราณของพี่น้องทางภาคอีสานในโบราณกาลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าสมัยก่อนนั้น คำว่า ร้อย พัน หมื่น แสน โกฏ แล้วก็ตื้อ อันนี้เป็นน้ำหนักตื้อนี่ถือว่าสูงสุดแล้วล่ะครับผมหนักที่สุดนั่นเองก็ประมาณ 1,200 กิโลนี่ประมาณนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้น พี่น้องศรัทธาญาติโยมในยุคนั้นรวบรวม โลหะ สำคัญสำคัญนั่นแหละครับผมตั้งแต่ทองคำเงินทองแดงทองเหลืองโลหะต่างๆรวมแล้ว1ตื้อ นะครับผมก็ประมาณ 1,200 กิโลอย่างที่กราบเรียนเนี่ยแหละครับผมเมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว นะครับผม พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมในยุคนั้น จึงได้ร่วมใจกันหล่อองค์พระโดยหล่อเป็นส่วนๆนั่นแหละครับผม หล่อเป็นส่วนๆ เรียกว่าใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน ตามตำนานได้กล่าวว่าการหล่อหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนี้นะครับผม ใช้เวลานาน ถึง7 ปี 7 เดือนโดยประมาณนี่แหละครับผม ตามตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่าการหล่อ เป็นวันสุดท้ายนั้น จะเป็นการหล่อ ตอนหรือว่าช่วงของพระเกศนี่แหละครับผม ซึ่งในตอนเช้าก็ได้พากันยกเบ้าเท แต่ปรากฏว่าหล่อไม่ติดนั่นเอง เมื่อเอา เบ้ากลับเข้าเตาใหม่ นะครับผมก็เป็นเวลา ช่วง เพลพอดีเพราะฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์จึงได้ฉันภัตตาหารเพลนี่แหละครับผม เมื่อศรัทธาญาติโยมถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์บนกุฏิศาลาแล้ว ครั้นเมื่อฉันเพลเสร็จแล้วช่วงเวลาต่อมาก็จะมายกเบ้าเทหล่อช่วงพระเศียรกันต่อปรากฏว่านะครับผม มีผู้ บุรุษ เป็นผู้ชายแต่งขาวชุดนุ่งขาวห่มขาวนี่แหละครับผม เป็นผู้มาเทหล่อติดเอาไว้แล้วนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น ในช่วงตอนของพระเกศนี้ บุคคลลึกลับนุ่งขาวห่มขาวที่มาเทหล่อช่วงพระเกศนี้ปรากฏว่าพระเกศขององค์หลวงพ่อองค์ตื้อนี้สวยสดงดงามเรียกว่า งามที่สุดในกว่าส่วนอื่นๆนะครับผม จึงเป็นเหตุที่อัศจรรย์ ได้สืบถามกันว่า มีผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวนี่แหละครับผมมายกเบ้าขึ้นเทจนสำเร็จ แต่ก็โดยเหตุ ที่ เบ้านั้นอาจจะร้อนเมื่อเทสำเร็จแล้ว ชายนุ่งขาวห่มขาวจึงได้เดินทางไปทางเหนือ บ้าน น้ำโมงเนี่ยแหละครับผม แล้วก็มีผู้พบเห็นว่าชายนุ่งขาวห่มขาวนั้นยืนโลเลอยู่ริมหนองน้ำแห่งหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับผมปรากฏว่าหนองน้ำแห่งนั้นในภายหลัง ชาวบ้านก็ได้ตั้งชื่อว่าหนองโลเลมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผม แล้วชายนุ่งขาวที่มารอ เสร็จเรียบร้อยนี้เข้าใจว่าเป็นเทพยดา มาช่วยสร้างนั่นเองนะครับผม พระพุทธรูปหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนี้หน้าตักก็กว้างประมาณ3เมตรความสูง4เมตรแล้วครับผมสวยสดงดงามเป็นที่ยิ่งนัก เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้อง ชาวไทยชาวพุทธทั้งสองฝั่งโขงนั่นเอง นะครับผม มีอภินิหารกล่าวขานกันไม่จบไม่สิ้น นะครับผมอย่างเช่น ในห้วงช่วงเวลาหนึ่ง สมัยนั้นพวกฮ่อเนี่ยแหละครับผม ยกทัพข้ามโขงมาขึ้นฝั่งที่วัดน้ำโมงเพื่อหวังที่จะทำลายองค์ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยแหละครับผมซึ่งเห็นว่าเป็นศูนย์รวม จิตใจของพี่น้องชาวไทยทั้งสองฝั่งแถบนั้นการทำลายพระเจ้าองค์ตื้อก็เพื่อจะเป็นการทำลายขวัญของบรรดาชาวบ้านชาวเมืองนั่นเอง ข้าศึกหรือว่าพวกฮ่อนั้น ได้ ใช้ขวานนี่แหละครับผมฟันลงไปที่พระชานุขององค์พระเจ้าองค์ตื้อ ปรากฏว่าเกิดเหตุอัศจรรย์ มีเสียงร้องออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์แล้วครับผม แล้วก็ มี พระโลหิตไหลออกมาจากแผล ที่ พระชานุนั่นเองนะครับผม พร้อมกับมีน้ำพระเนตรไหลซึมออกมา เป็น ที่น่าเวทนายิ่งนักพวกฮ่อข้าศึกได้เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนั้นก็พากันเกรงขามเกิดความ เกรงภัยที่จะมาถึงตนรีบยกทัพกลับแต่ปรากฏว่าภายหลังพวกฮ่อเหล่านั้นก็ได้ถึงแก่ความตายหมดสิ้นนั่นเองนะครับผม เหตุอัศจรรย์อีกประการหนึ่งที่เล่าลือกันมาถึงปัจจุบันก็คือ ในยุคสมัยก่อนนั้น จะมีผู้คนสวมรองเท้านี่แหละครับผมเข้าไปในวัดวาอารามเข้าไปที่ วัด องค์ของพระเจ้าองค์ตื้อนี่แหละครับผมโดยการสวมรองเท้าเข้าไปนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลชั้นไหนนะครับผมปรากฏว่าผู้ที่สวมรองเท้าเข้าไปในเขตขององค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนั้น เกิดอาการเจ็บป่วย อย่างกระทันหันนี่แหละครับผมเป็นที่เรื่องลือกันมาถึงทุกวันนี้นอกจากนั้นยังมีเรื่องกล่าวขานกันว่าผู้ที่ไม่มีบุตรธิดาสืบสกุลมักจะนำดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะนี่แหละครับผม มาทูลขอบุตรธิดาจากองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ นะครับผมปรากฏว่าได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแต่ว่าบุตรธิดา ที่พระองค์ทรงประทานให้นั้น จะทำโทษหรือว่าเฆี่ยนตี โดยประการใดๆ ก็ไม่ได้ต้องสั่งสอน โดยธรรมนั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็มักจะได้ยิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญของบ้านเมืองเราเช่นกันอย่างนี้แหละครับผม หรือว่า บุคคลที่ ของหายข้าวของเงินทองโคกระบือนะครับผมมักจะ นำดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะบูชา บวงสรวงองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ นะครับผมเพื่อให้ได้ สิ่งของที่สูญหายไปนั้น กลับคืนมา แล้วก็จะได้สมประสงค์นี่แหละครับผมเป็นที่เลื่องลือมากนั่นเอง ในยามสงคราม ก็จะมีบุคคลที่มาบนบานศาลกล่าวองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อให้คุ้มครองนี่แหละครับผม บรรดาเขาเหล่านั้นก็จะปลอดภัยจาก ภัยสงครามนี่แหละครับผม บางท่านก็มากราบสักการะบูชาขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อขอให้ชีวิต ของ ตนเองและครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ประกอบสัมมาอาชีวะสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม ปรากฏว่าชีวิตของท่านนั้นๆก็มีความสมบูรณ์พูนสุขเจริญรุ่งเรืองสืบไปไม่ที่เลื่องลือนี่แหละครับผมหรือว่าบางท่านนั้นเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจนกระทั่งถึงเรียกว่าล้มหมอนนอนเสื่อเรียกว่าเดินเหินไปไหนก็ไม่ได้ ดังนั้นญาติพี่น้องจึงได้พากันมาบูชาแผ่นทองปิดองค์หลวงพ่อนี่แหละครับผม เพื่อ จะได้นำเอาแผ่นทองนั้นไปตั้งจิตอธิษฐานนะครับผมแล้วก็ ปิดตรงที่ เจ็บไข้ได้ป่วยปรากฏว่า เกิดเหตุอัศจรรย์โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นก็ค่อยๆมาลายหายไปสิ้นดังตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นความเชื่อถือความศรัทธา เฉพาะบุคคลนั่นเองนะครับผม สำหรับองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อทางแอดมินหรือว่าผู้พูดเมื่อหลายสิบปีก่อนได้ขึ้นไปทางหนองคาย คือจะไปวัดหินหมากเป้ง ไป กราบสักการะบูชาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เทศในยุคนั้นสมัยนั้นแหละครับผม ก็ได้แวะเข้าไปกราบ องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนี่แหละครับผมก็เป็นที่ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนเชิญพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม บ้านเราเมืองเราเป็นเมืองพุทธมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าทุกมุมเมืองของบ้านเรา ก็พยายามหาเวลาหาโอกาสไปทำบุญกราบไหว้สักการะบูชาอธิษฐานจิตขอบุญบารมีแห่งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นองค์แทน พระองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแหละครับผม ชีวิตของเราเรียกว่าเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตของเรานั้นให้ชะตาเสริมดวงเสริมดวงนั่นเองจะได้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขกินอิ่มนอนอุ่นกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเรานั้น เป็นเรียกว่าเป็นลูกมีพ่อมีแม่เป็นศิษย์มีครูหมูมีมันนั่นเองนะครับผม สำหรับ วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ก็เป็นแผ่นปั๊มนะครับผม เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยแหละครับผม เป็นแผ่นปั๊มยุคเก่าอายุก็คงจะ40 ปีเศษๆแล้ว เรียกว่าเป็นของเก่านั่นเองเนื้อหาวันนะก็เก่าไปตามธรรมชาตินั่นเองนะครับผม เป็นพระพุทธรูปแผ่นปั๊มสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับผมจะมีลวดลายสวยสดงดงามอยู่ ทั้งสี่มุมสี่ด้านนั่นเองตรงกลางนั้นประดิษฐานองค์ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับผม เรียกว่าเป็นปางมารวิชัย หรือว่าปราบมารนั่นเองนะครับผม จะมีดอกบัวรองรับ พระองค์ทรง ประทับ มีดอกบัวรองรับถึงสองชั้นนั่นเองสวยสดงดงาม ออกแบบแบบเรียบง่ายแต่ว่าดูแล้วคลาสสิกนะครับผมแล้วก็จะมีพระนามของท่านพร้อมกับวัด ประดิษฐานเป็นตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียด ไปพร้อมๆกันละครับผมเพื่อว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักท่านใด มีรูปถ่ายมีวัตถุมงคลทิพย์มีรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนำมาสักการะบูชาเหลี่ยมสวยๆติดเนื้อติดตัว จะได้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ตนเองครอบครัวแก่สถานบ้านเรือนที่พักอาศัย วิมานร้านค้าของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม เป็นแผ่นปั๊มสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบง่ายแต่ว่าคลาสสิกนะครับผม อย่างที่กราบเรียนว่า ขอบทั้งสี่ด้านนั้น มีลวดลาย มีมิติ นะครับผม สวยสดงดงาม ดูแล้วคลาสสิกนั่นเอง สมุมบนซ้ายขวา ประดิษฐาน ยันห้านี่แหละครับผม ดูแล้วศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังนั่นเอง องค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ตรงกลางนะครับผม พระพักตร์ท่านก็งดงาม เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมนั่นเอง การทอดพระหัตถ์ทอดแขนนั้น งดงามนะครับผม จะมีกำไลเท้า ทั้ง พระบาทซ้ายพระบาทขวานี่แหละครับผม นิ้วเป็นนิ้วนั่นเอง ประทับมีดอกบัวรองรับถึง2ชั้นนั่นแหละครับผม เราจะเห็นเส้นสายลายเส้นมีเรียกว่าเป็นมิตินั่นเอง ลดหลั่นกันลงมา ด้านล่างสุดนั้นจะเป็นนาม หลวงพ่อ พระเจ้าองค์ตื้อ ถัดจากนั้นมาก็จะเป็น ชื่อของวัดละครับผม วัดศรีชมพูองค์ตื้อ บ น้ำโมง อ ท่าบ่อ จ.หนองคาย นะครับผม เรียบง่ายชัดเจนลวดลายต่างๆนี้ สวยสดงดงามนะครับผม ท่านใดที่มีแผ่นปั๊ม บูชาอยู่หรือว่าเก็บเอาไว้นำไปใส่กรอบสวยๆนะครับผม สักการะบูชา จะได้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเอง เสริมดวงเสริมดวงล่ะครับผม ด้านหลัง ชมด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับผม บางท่านก็เรียกว่าหลังแบบ เราลอง วัดดูความกว้าง ของ แผ่นปั๊มองค์สำคัญนี่แหละครับผมถือว่าเป็นของเก่านั่นเอง ความกว้างลองวัดเป็นเซนติเมตรนะครับผม ก็ประมาณ8เซนติเมตร ความกว้างของแผ่นปั๊มนี่แหละครับผม8เซนติเมตร ความสูง12เซนติเมตรครึ่งนะครับผม นำไปใส่กรอบ ทุกวันนี้ทันสมัยกรอบมีหลากหลายแบบ ใส่กรอบไม้โอ๊กน้ำตาลไม้โอ๊กดำ ใส่กรอบสีทอง ก็สวยสดงดงามแล้วครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่แหละครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ หากแม้นว่าพระองค์ทรงทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระติมีแผ่อิทธิปุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี แห่งองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระสมี แผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิปุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดขึ้นแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ